ประเทศไทยตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บนแผ่นดินใหญ่ที่เรียกว่า คาบสมุทรอินโดจีน หรือแหลมทอง มีลักษณะโครงสร้างภูมิประเทศที่เชื่อมต่อกับทางภาคใต้ของประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน โดยมีบริเวณที่เป็นจุดรวมของแนวเทือกเขาที่มาบรรจบกัน เรียกว่าชุมเขายูนนาน จากบริเวณชุมเขายูนนานจะมีแนวเทือกเขายาวทอดตัวลงมาทางใต้ด้วยกัน สาม แนว นั่นก็คือ หนึ่ง แนวเทือกเขาตะวันตก ซึ่งแนวเทือกเขาตะวันตกนั้น มีลักษณะเป็นรูปโค้ง ต่อเนื่องลงไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แยกเป็นสองแนวนั่นก็คือ แนวเทือกเขาโค้งด้านนอก และแนวเทือกเขาโค้งด้านใน แนวเทือกเขาโค้งด้านนอกนั้นได้แก่ แนวเกาะนิอัส เกาะเมนตาเวอิ และแนวทิวเขาใต้น้ำทางชายฝั่งด้านใต้ของเกาะชวา เกาะซุมบา เกาะติมอร์ และเกาะบูรู ซึ่งแนวนี้จะปรากฏไม่เด่นชัด แนวเทือกเขาโค้งด้านใน ได้แก่ แนวเทือกเขาด้านตะวันตกของพม่า แนวหมู่เกาะอันดามัน เกาะนิโคบาร์ เทือกเขาบาริซานบนเกาะสุมาตรา ต่อเนื่องไปจนถึงเกาะซิลิเบส สอง แนวเทือกเขาตอนกลาง แนวเทือกเขาตอนกลางนั้น เป็นแนวเทือกเขาที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยโดยตรง ได้แก่ เทือกเขาที่กั้นพรมแดนไทยกับเมียนมา ไปจนถึงเทือกเขาที่เป็นแกนกลางของคาบสมุทรภาคใต้ของไทย ได้แก่ ทิวเขาถนนธงชัย ทิวเขาตะนาวศรี ทิวเขาภูเก็ต ทิวเขานครศรีธรรมราช ทิวเขาสันกาลาคีรี และภูเขาตอนกลางของมาเลเซีย สาม แนวเทือกเขาตะวันออก แนวเทือกเขาตะวันออก เป็นแนวเทือกเขาที่ต่อเนื่องมาจากชุมเขายูนนาน ผ่านตอนเหนือของประเทศไทยและอินโดจีน และทอดแนวโค้งไปทางตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศลาวและเวียดนาม จนถึงทะเลจีนใต้ ซึ่งลักษณะภูมิประเทศของประเทศไทย เมื่อพิจารณาตามภูมิภาคทางภูมิศาสตร์แล้ว มีอยู่ด้วยกัน หก ภาค และบริเวณพื้นที่อ่าวไทยอีกแห่งหนึ่ง ลักษณะภูมิประเทศทั้งเจ็ดบริเวณนี้ ได้แก่ หนึ่ง บริเวณภูเขาสูงภาคเหนือ ประกอบไปด้วยพื้นที่จังหวัด เก้า จังหวัด ได้แก่ จังหวัดเชียงราย จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดน่าน จังหวัดพะเยา จังหวัดแพร่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดลำปาง จังหวัดลำพูน และจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นพื้นที่ที่มีเทือกเขาสูงทอดยาวขนานกันและยังมีหุบเขาสลับกันอยู่ทั่วไป ซึ่งเทือกเขาที่สำคัญก็คือ ทิวเขาแดนลาว ทิวเขาถนนธงชัย ทิวเขาผีปันน้ำ และทิวเขาหลวงพระบาง ส่วนยอดเขาที่สูงที่สุดในภาคเหนือก็คือ ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ ที่มีความสูงถึง สองพันห้าร้อยเก้าสิบห้า จากระดับน้ำทะเลนั่นเอง และแม่น้ำสายสำคัญในเขตนี้ก็คือ แม่น้ำปิง แม่น้ำวัง แม่น้ำยม และแม่น้ำน่าน สอง บริเวณเทือกเขาตะวันตก ประกอบไปด้วยพื้นที่จังหวัด ห้า จังหวัด ได้แก่ จังหวัดตาก จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดราชบุรี จังหวัดเพชรบุรี และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขาและทิวเขาสูงที่ทอดต่อเนื่องในแนวเหนือใต้ จากภูเขาสูงภาคเหนือ บางส่วนของแนวทิวเขาสูงนี้เป็นพรมแดนระหว่างประเทศไทยกับพม่า แนวทิวเขาที่สำคัญของบริเวณนี้ก็คือ ทิวเขาถนนธงชัย และทิวเขาตะนาวศรี แม่น้ำสายสำคัญที่เกิดในบริเวณเทือกเขาตะวันตกนี้ได้แก่ แม่น้ำเมย แม่น้ำแควน้อยและแควใหญ่ ซึ่งไหลมารวมกันกลายเป็นแม่น้ำแม่กลอง แม่น้ำเพชรบุรี และแม่น้ำปราณบุรี สาม บริเวณที่ราบสูงตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบด้วยพื้นที่จังหวัด ยี่สิบเอ็ด จังหวัด ได้แก่ จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดขอนแก่น จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดนครพนม จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดยโสธร จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดเลย จังหวัดสกลนคร จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดหนองคาย จังหวัดหนองบัวลำภู จังหวัดอุดรธานี จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดอำนาจเจริญ และจังหวัดบึงกาฬ ลักษณะภูมิประเทศของบริเวณนี้ มีลักษณะที่แยกตัวจากบริเวณภูเขาสูงภาคเหนือ และบริเวณที่ราบภาคกลางอย่างเด่นชัด มีขอบภูเขาสูงทางตะวันตกและทางใต้ ซึ่งขอบชันทางด้านตะวันตกนั้นประกอบไปด้วย ทิวเขาเพชรบูรณ์ และทิวเขาดงพญาเย็น ส่วนขอบทางด้านใต้นั้นประกอบไปด้วย ทิวเขาสันกำแพง และทิวเขาพนมดงรัก แม่น้ำที่สำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือ แม่น้ำชี และแม่น้ำมูล ซึ่งลักษณะภูมิประเทศของบริเวณที่ราบสูงตะวันออกเฉียงเหนือ ตามลักษณะและโครงสร้างสามารถแบ่งออกได้เป็น สี่ บริเวณคือ หนึ่ง บริเวณภูเขาและที่สูงทางตะวันตก บริเวณภูเขาและที่สูงทางตะวันตกนั้น ครอบคลุมพื้นที่ตามแนวทิวเขาเพชรบูรณ์ในเขตจังหวัดเลยและขอนแก่น ทอดยาวมาเชื่อมกับทิวเขาดงพญาเย็นในเขตจังหวัดชัยภูมิและนครราชสีมา ลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่จะประกอบไปด้วยภูเขายอดติด เช่น ภูกระดึง และเขาใหญ่เป็นต้น สอง บริเวณทิวเขาด้านใต้ ตามแนวทิวเขาสันกำแพงและทิวเขาพนมดงรัก ลักษณะภูมิประเทศเป็นที่สูงเอียงราบไปทางเหนือ บางบริเวณมีภูมิประเทศเป็นแบบที่ราบซอยแบ่ง และบางแห่งมีการแทรกดันของหินอัคนีในยุคเทอร์เซียขึ้นมาเป็นหย่อมๆ สาม บริเวณลุ่มแม่น้ำชีและแม่น้ำมูลหรือแอ่งโคราช เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำที่กว้างที่สุดของภูมิภาคนี้ ภูมิภาคประเทศบางบริเวณมีลักษณะเป็นลอนคลื่น เนื่องจากบางบริเวณแม่น้ำมีการโค้งตวัด และบางแห่งแม่น้ำลัดทางเดิน จึงมีทะเลสาบรูปแอกหรือกุด ปรากฏอยู่ทั่วไป ตอนกลางของบริเวณนี้เป็นที่ลุ่มจึงมีน้ำท่วมเสมอในฤดูฝนที่มีฝนมาก ได้แก่ บริเวณทุ่งกุลาร้องไห้ ซึ่งเป็นทุ่งที่ครอบคลุมพื้นที่บางส่วนในเขตจังหวัดสุรินทร์ จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดร้อยเอ็ด และจังหวัดยโสธร สี่ บริเวณที่ราบตอนบนริมฝั่งแม่น้ำโขงหรือแอ่งสกลนคร เป็นบริเวณที่อยู่ถัดจากแนวทิวเขาภูพานขึ้นไป มีลักษณะภูมิประเทศเป็นแอ่งลุ่มต่ำ ได้แก่ หนองหาน จังหวัดสกลนคร และหนองหานกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี เป็นหนองน้ำจืดที่มีน้ำตลอดทั้งปี มีแม่น้ำสายสั้นๆ ที่สำคัญได้แก่ แม่น้ำสงคราม แม่น้ำพุง และลำห้วย ซึ่งจะไหลลงสู่แม่น้ำโขง สี่ บริเวณที่ราบภาคกลาง ประกอบไปด้วยพื้นที่จังหวัด ยี่สิบสอง จังหวัด ได้แก่ จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดพิจิตร จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดสุโขทัย จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดสระบุรี จังหวัดลพบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดชัยนาท จังหวัดสิงห์บุรี จังหวัดอ่างทอง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดนครนายก จังหวัดปทุมธานี จังหวัดนนทบุรี จังหวัดนครปฐม จังหวัดสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรปราการ และกรุงเทพมหานคร เป็นบริเวณที่ราบตอนกลางและตอนล่างของลุ่มน้ำทั้งหมดที่ไหลลงสู่อ่าวไทย ลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่ม เมื่อพิจารณาตามลักษณะโครงสร้างอาจแบ่งลักษณะภูมิประเทศออกได้เป็นสี่บริเวณได้แก่ หนึ่ง บริเวณที่ราบลุ่มน้ำตอนบนหรือแอ่งพิษณุโลก สอง บริเวณกลุ่มเขาโดดนครสวรรค์ สาม บริเวณที่ราบลุ่มตอนล่างหรือที่ราบดินดอนสามเหลี่ยมเจ้าพระยา สี่ บริเวณขอบที่ราบ ห้า บริเวณฝั่งทะเลตะวันออก ประกอบไปด้วยพื้นที่จังหวัด เจ็ด จังหวัดได้แก่ จังหวัดจันทบุรี จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดสระแก้ว จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดชลบุรี จังหวัดระยอง และจังหวัดตราด ลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นที่ราบดอนคลื่น ภูเขาและที่สูงอยู่บริเวณตอนกลาง ที่ราบแคบๆทางตอนบนและชายฝั่งทะเล สำหรับบริเวณที่ราบตอนบน เป็นที่ราบที่อยู่ระหว่างแนวทิวเขาบริเวณขอบด้านใต้ของที่ราบสูงตะวันออกเฉียงเหนือกับภูเขาและที่สูงของฝั่งทะเลตะวันออก เดิมมีลักษณะเป็นแนวเทือกเขาที่ต่อเนื่องจากแนวเทือกเขาตอนกลางของประเทศ แต่ภายหลังถูกกัดเซาะทำลาย และมีการทรุดตัวลงจากการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลก ทำให้เกิดเป็นที่ราบแคบๆที่ติดต่อกับที่ราบลุ่มภาคกลางกับที่ราบต่ำในประเทศกัมพูชา แนวทิวเขาสำคัญของบริเวณนี้ได้แก่ ทิวเขาจันทบุรี และทิวเขาบรรทัด หก บริเวณคาบสมุทรภาคใต้ ประกอบไปด้วยพื้นที่จังหวัด สิบสี่ จังหวัด ได้แก่ จังหวัดชุมพร จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดสงขลา จังหวัดพัทลุง จังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา จังหวัดนราธิวาส จังหวัดระนอง จังหวัดพังงา จังหวัดภูเก็ต จังหวัดกระบี่ จังหวัดตรัง และจังหวัดสตูล ลักษณะภูมิประเทศของบริเวณคาบสมุทรภาคใต้ มีเทือกเขาเป็นสันอยู่ตอนกลาง และมีพื้นที่ลาดลงสู่ทะเลทั้งสองด้าน ทางด้านตะวันออกเป็นทะเลอ่าวไทย ส่วนทางด้านตะวันตกเป็นทะเลอันดามัน เทือกเขาที่สำคัญคือ เทือกเขาภูเก็ต เทือกเขานครศรีธรรมราช และเทือกเขาซันการาคีรี เจ็ด บริเวณอ่าวไทย เป็นเขตทะเลที่อยู่ในเขตไหล่ทวีป บริเวณที่ลึกที่สุด ลึกเพียง แปดสิบสาม เมตร ทางด้านตะวันตกและด้านใต้ของอ่าวไทยถูกปิดล้อมด้วยแนวภูเขาสูงของคาบสมุทรไทยมาเลย์ ผลจากการสำรวจของทางธรณีฟิสิกส์พบว่า ใต้ท้องทะเลอ่าวไทย จะประกอบไปด้วยแอ่งหินตะกอนจำนวนมาก แอ่งต่างๆนี้แยกกันโดยแนวสันเขา แอ่งหินตะกอนมีลักษณะยาวแต่แคบ วางตัวเกือบขนานกันในแนวประมาณเหนือใต้ ขอบเขตของแอ่งจะถูกจำกัดโดยแนวรอยเลื่อน ทำให้แอ่งหินตะกอนมีลักษณะเป็นกราเบน หรือกึ่งกราเบน ซึ่งเกิดเนื่องจากการทรุดลงเป็นบล็อก ลักษณะธรณีสัณฐานของประเทศไทย เมื่อจำแนกตามลักษณะ จะประกอบไปด้วยลักษณะธรณีสัณฐานที่สำคัญ หก ลักษณะ ได้แก่ หนึ่ง ธรณีสัณฐานที่เกิดจากการทับถมของตะกอนน้ำทะเล และตะกอนน้ำกร่อย แบ่งเป็นหน่วยธรณีสัณฐานย่อยได้สี่หน่วยดังนี้ หนึ่ง สัณฐานที่เป็นชายหาดและสันทรายชายฝั่ง พบเป็นแนวยาวขนานไปกับชายฝั่งทะเล จะพบเป็นบริเวณกว้างและยาวบริเวณชายฝั่งทะเลภาคตะวันออก และชายฝั่งคาบสมุทรภาคใต้ด้านอ่าวไทย และพบเป็นบริเวณแคบๆ ทางด้านตะวันตกของคาบสมุทรภาคใต้ สอง สัณฐานที่เป็นที่ลุ่มต่ำระหว่างสันทราย พบเป็นบริเวณกว้างใหญ่ในจังหวัดนราธิวาส มีลักษณะน้ำขังตลอดทั้งปี เป็นน้ำเค็มและน้ำกร่อย สาม สัณฐานที่เป็นที่ราบลุ่มน้ำทะเลท่วมถึง เป็นพื้นที่ราบเรียบ มีลักษณะทั่วไปเป็นหาดเลน จะพบเป็นบริเวณกว้างบริเวณก้นอ่าวไทย และคาบสมุทรภาคใต้ชายฝั่งทะเลตะวันตก ลักษณะสัณฐานนี้ส่วนใหญ่จะปกคลุมไปด้วยป่าชายเลน สี่ สัณฐานที่เป็นที่ราบลุ่มน้ำทะเลและน้ำกร่อยเคยท่วมถึงมาก่อน อยู่ถัดที่ราบน้ำทะเลท่วมถึงเข้ามา เป็นพื้นที่ที่ราบเรียบ พบเป็นบริเวณกว้างในเขตที่ราบภาคกลางตอนล่าง สอง ธรณีสัณฐานที่เกิดจากตะกอนลำน้ำและลมพัดพามาทับถม แบ่งเป็นหน่วยธรณีสัณฐานย่อยได้สี่หน่วยดังนี้ หนึ่ง สัณฐานที่ราบน้ำท่วมถึง พื้นที่ส่วนนี้เกิดจากตะกอนลำน้ำพัดพามาทับถมมีอายุไม่มาก ได้แก่พื้นที่บริเวณสองฝั่งของแม่น้ำสายสำคัญต่างๆ สอง ลานตะพักลำน้ำขั้นต่ำ มีพื้นที่ราบเรียบ เกิดจากการทับถมของตะกอนลำน้ำที่มีอายุมาก พบในบริเวณสองฝั่งของแม่น้ำสายสำคัญต่างๆ สาม ลานตะพักลำน้ำขั้นกลางและขั้นสูง มีลักษณะเป็นลูกคลื่น ไม่ราบเรียบ เกิดจากตะกอนที่พัดพามาทับถมกันเป็นเวลานาน สี่ สัณฐานที่เป็นเนินตะกอนลูกพัด จะพบบริเวณที่ลาดเชิงเขา เกิดจากการกระทำของน้ำพัดพาเอาตะกอนจากที่สูงลงมาสะสมในที่ต่ำ แผ่คล้ายลูกพัด สาม ธรณีสัณฐานที่เหลือตกค้างจากการกัดกร่อน พบในที่ราบสูง หรือที่ราบระหว่างหุบเขาและเนินเขา พื้นที่มักจะเป็นลูกคลื่นลอนลาด หรือลูกคลื่นลอนชัน สี่ ธรณีสัณฐานที่เป็นเนินลาวา และส่วนที่เหลืออยู่ของภูเขาไฟเกิดจากหินอัคนีแทรกขึ้นมาอยู่เป็นหย่อมๆ พบบริเวณขอบด้านใต้ของภาคอีสาน และบริเวณภาคตะวันออก ห้า ธรณีสัณฐานแบบคาร์สต์ เกิดจากการละลายตัวของหินปูน ทำให้เกิดป่าหิน บางแห่งมีสะพานธรรมชาติ ถ้ำ และอุโมงค์ธรรมชาติ หก ธรณีสัณฐานที่เป็นเขาและทิวเขา พื้นที่ส่วนใหญ่จะปกคลุมด้วยป่า เพราะมีความลาดชันสูง ได้แก่ทิวเขาต่างๆในภาคเหนือ ภาคตะวันตก ภาคใต้ ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ